สวัสดีครับหมอรวยพามาตามในทางพอลี่เพิ่นเข้า หกสามสามหกเด้อนะครับสำหรับเลข รัฐบาลไทยเพิ่นฝันแรกของเพิ่นนะครับแม่นอีหลีเอาลองตามต่อครับเลขฝันแรกแม่นของพอลี่ฝันแบบใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพอลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสุดยอดอีหลีนะสำหรับพอลี่ฝันแรกนะครับ หมดก่อนฝันแรกพากันตีแปลกตีประหลาด เออกบโคมกันนะ
อืม
ตี
หมอรวยก็ว่าโอ้ยมันทาหกเก้าได้อพอลี่ทาเนี่ยท่านนะ
ห้าเก้าหก
วันนี้วาดโธ่ยักษ์มาทาแล้วท่านนะ
จะหกห้าหกเก้า
กบมันจักตัวกับพอลี่สามเนาะ
สามตัว
ครบสามตัว
ก็ได้พากันตีสามหกเก้าเนาะ อืม ก็จริงๆเรียกไม่เนาะมันเก้าเก้าสามหกเก้าหกสามอะไรอย่างนี้เลยเนี่ย เออเนาะแต่ว่ากับเขาเดาว่าพอเขาตัดให้เนาะไปตีเนาะ
อืม
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องนะครับฝันแรกพอลี่แม่นนี่ลี เอาวันนี้ตีกันไหมคือเก่านะครับ ฝันเป็นปริศนาคือเก่าเราเรียกพอลี่ ก็ค่อยเป็นโตขึ้นมูดอกเอา เอาแขนแขนพี่น้องตีซอยกันแม่นๆเด้อนะครับ อืม หาหกเก่านี่มันได้การอยู่ <laughs> เอาพอลี่นะครับ
โอ้
ฝันต้องงวดไปบัดเนี่ย
ฝันต่องวดนี่ฝันฝันดีเก่าเลย
เจ้
ฝันดีแบบว่ามันเป็นตาตีถือคือจั่งงวดว่างหนึ่งนี่ล่ะงวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
อืม
ฝันฝันเห็นไก่แม่ลูกอ่อน ไก่แม่ลูกอ่อนมันเอาเอาเหยี่ยมาให้ลูก พอเอาเหยี่ยมาให้ลูกบัดไปเอามาเพิ่นแม่นข้าวเปลือก ไก่ก็เป็นไก่น้อยๆฮ้องพอยังฮ้องเจี๊ยบๆอยู่แหม
อืมนั่นใส่หน่อยนะ
เออเอาเอามาให้มันเอาข้าวเปลือกมาให้ลูก ไก่น้อยน่ะมีอยู่ห้าตัว มันก็พากันนอนอยู่แม่มันเอามา เอา จับเอาไอ้เอาไอ้ข้าวเปลือก มาวางให้ลูก ในจำนวนของลูกที่มันมีนั่นล่ะ บัดเอามาแล้วมันบัด มันไก่น้อยมันกินข้าวเปลือกบ่ได้มันจิกแล้วก็วาง จิกแล้วก็วางประมาณจักสี่เที่ยห้าเที่ย ตามความฝันนี่คิดว่ามันสิเป็นคือจั่งมันสังเกตคือจั่งสิบอกอิหยังจักอย่างว่าจิกแล้ววางหลายเที่ย
จิกดูเด้อ
แม่น จิกแล้วก็มัน พอวางแล้วมัน อีกตัวหนึ่งว่ามันกินบ่ได้ มันก็เลยถอยหลังไปไปแมบเบิ่งหมู่ซื่อๆเบิ่งไปเบิ่งมาซุมนั้นมันจิกอยู่จิกไปจิกมาผัดแม่น จิกเม็ดข้าวขึ้นมาทีหลังข้าวเปลือกน่ะมันพัดดิ้นได้ดิ้นได้แบบเป็นกุ้งขึ้นเป็นกุ้ง เป็นกุ้งมันก็เลย เห็นดิ้นคาปากอยู่มันเลยจับหัวแกไปแกมามันเลยกิน เออตัวนี้อีกตัวหนึ่งว่าเขาได้กินกุ้งลุกขึ้นมาสิญาตินำเขาไล่ตีเขาโอ้ยซุ่มพันไก่ตีเอ้ยก็เรื่องคิดว่าอยู่
มันศูนย์นี่เนาะ
อันศูนย์มาแล้วมันตีกันโลด
เอาก็ศูนย์มันมีศูนย์เหรอ
บ่มีบ่มีศูนย์บ่มีแท้
มันมีเห็นบ่
เออมันก็มันก็เป็นธรรมชาติที่มันโมโหมันอยากญาติซื่อๆ
อืมอ่า อาจจะงานซื้อเด้อ
เออมันอยากญาติ
แสดงว่าเขาเรียกว่ามักศูนย์
บ่มักศูนย์ คิดว่า มันสิตีตามจำนวนคือกบ
อืม
กบนี่มีสามตัวอันนี้ไก่น้อยมีห้าตัว เฮาก็หาตัวใส่บัดนี้ พอตัวใส่นี่คิดว่า อีกตัวหนึ่งนี่คิดว่ามันเป็นเจ็ด เพราะว่ามันจิกให้เบิ่งดู ไก่มันจิกเม็ดข้าวจิกแล้วก็วางจิกแล้วก็วางมันเป็นข้าวเปลือกปกติไก่น้อยมันต้องกินข้าวสารหรือว่าข้าวไอ้ ข้าวอิหยังก็เขาเอิ้นข้าวปลาย
อืม
มันยังฮ้องเจี๊ยบๆอยู่นะมันกินข้าวซุมื้อนี้บ่ได้
อืม อืมดวงพามาส่งละ
คือเอาผัก
เอาพอลี่มีความเห็นตีจังได
ไก่มันจิกแล้ววางจิกแล้ววางนี่ มันคิดว่าสิมีเจ็ด ไก่น้อยห้าตัวมันต้องมีห้า กุ้งนี่ก็แม่นเก้า
อืม
ข้าวเปลือกข้าวนี่ก็ต้องเก้าคือเก่า
อืม
จั่งใดก็ต้องมี ห้ามีเจ็ดมีเก้าแล้วเราจั่งค่อยมาเรียงใส่กัน
อืมอืม
หมอรวยคิดว่าสิเรียงจั่งใดเอ้า
ค่อยๆก็สิพระเอกก็ต้องเป็นไก่ เป็นกุ้งเห็นนะเป็นชนิดที่มันเด่นๆเนาะ
อา พระเอกนี่อยู่หน้ารึอยู่หลัง
ต้องอยู่หลัก ต้องอยู่หลักหน่วยเขาหลักสิบเท่านั้น
อ๋อ
พระเอกเนี่ยต้องอยู่หลักหน่วยหลักสิบเพราะว่าไปถือตัวหลักร้อยก็คือบ่ได้เงิน ว่าง่ายไป
คิดว่า หลัก หลักสิบนี่ต้องเป็นห้า
อืม
ในความคิดเดะ
เออ
แล้วทางหลังเราสิเอาหยังใส่
ก็เอาเก้าแล้วพระเอกใส่แล้วนะ
อืม โอ้ของหมอรวยของพ่อใหญ่ลีไปสิแม่นเนาะ
อ่า
อันนี้มักเจ็ดว่ะ
อ่า
เพราะว่ามันจิกให้เบิ่งดู
เออ เออ พอลี่มาไงพอลี่ก็มัก ห้าเจ็ด
เออแม่น
หนูเลยมักห้าเก้า
แม่น
เอาไปสิแม่นวงสองอันเลย
เออ อืม
เจ็ดห้าห้าเก้า
อืม
คิดว่า มันคือจั่งอั่นฝันเห็นกบ จั่งใดก็แม่นแท้
อันอันที่ว่าน้อยนั่นบ่เอาเนาะ
มันมีหม้องตีเปรียบเทียบ
เอามา
อืม
อยู่แหม
นี่
อามันมีหม้องเปรียบเทียบอยู่
อืม อืม
เพราะบางหนึ่งก็กบสามตัวเนาะมันออกจำนวนเด้
ครับอ่ะก็ลองเนาะ
มันก็จำนวนห้า
แต่ว่าประชามติแล้วมีตุ้ยก็มักขึ้นหมอรวย
อืม
เลยเอาเป็นเจ็ดห้าเก้า
ค่ะ
<laughs> ประชามติ <laughs> เรียกตั้งเนาะ
อันสิบเก้าก็มักอยู่กันให้อยู่
เออเรียกตั้งมีสามเสียงเลย
เพราะว่ามันเป็นไก่น้อยแหม
ฮ้วย มันสิแพ้คืออยู่ในสภาอยู่บ่หนิ
แพ้แล้วเนาะ
<chuckles>
ทางนี้สองเสียงเนาะไม่ตีเนาะ
สองเสียง
แต่แพ้เสียงเดียวแพ้แล้ว
งวดบางหันผู้ใดตีกันสามหก
เอากะตีน้ำกันนี่แหล้ว
อา ตีนำกัน
โอ้ยกบ
ขอตีหกเก้าพญารีตีว่ามีสาม
นั่นน่ะ เออ
กบสามตัวนั่นน่ะ
เออพญารีว่ามีสาม
มันเลยว่าสามเก้ามันได้ออก มันได้ออกสามหกเนาะหกสาม
อืม เออ
เออ
เพราะว่าเป็นทางหกเก้า
เราก็มี เราก็มีกันไว้อยู่ เอาจากหกเป็นเก้าอยู่ เป็นเอาจากเก้าเป็นหกจั่งซี้นะ
อืม อ่า
อันนี้ก็กันอยู่นี่สิบเก้าก็มักอยู่ได้สิบเก้ามัน
ฮะ สิบเก้าเนี่ยว่าใกล้หน่อยเด้อพี่น้องอืม
เออใกล้หน่อยไหม
อืม
หาสามตัวให้มารวยตีเองนะเนี่ยมารวยตีหาหนึ่งเก้า
เอ้อืม
เออหรือเป็นหนึ่งหาเก้าให้มารวยตีได้เนี่ย
เอ้
อันนี้เอาตามพอลี่เพราะว่าพอลี่เรามาเก็ต
เอฟซี
มักเจ็ดว่ะ
เราเอามันจิกดู
มัน
เนาะ
เอฟซีผู้ใดมักเอาหนึ่ง
จิกดู๋ มันได้เบิ่งคัก
แต่ว่าเอากันไว้เนี่ยใกล้หน่อยสิบเก้าซะไปว่าสั่น
แม่นอยู่เนาะเอามันเป็นใกล้หน่อย
นะหาตามนั้นเด้อนะครับอืม
เอฟ ซี ผู้ใดมักหนึ่งก็เอาใส่ตัวหนึ่งหาเก้าก็
อืมก็แล้วแต่เนาะ อันนี้พอลี่เรามักเอาตามผู้ฝันเด้อ
ค่ะ
เออว่าขัดผู้ฝันเนาะผู้ฝันมันมัก
ค่ะ
มันว่ามักเจ็ดหาเก้านะครับ แต่ที่จริงเราก็มักเป็นเก้าหาเจ็ด
ค่ะ
แม่น
เออเรามักเก้าหาเจ็ด แต่ประชามติแล้วแพ้มองรวยก็ไม่ตุ้ย
ค่ะ
มองรวยก็ไม่ตุ้ยว่ามักเจ็ดหาเก้า
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเราก็เลยเราวงใหายตามเรามักหลักวงเจ็ดหาเรา
ค่ะ
กับหาเก้าเด้อนะครับเก้าเจ็ดนี่เก้าสิบเก้า
แม่นมักแท้
สิบเก้าก็มักอยู่เนาะ
ตัดตามจำนวนเนาะ
ตัดให้อยู่
เออมารวยก็มักอยู่แต่ว่ามารวยยังบ่ได้ลงเพราะว่าว่าแม่นผู้ฝัน
ค่ะ
ก็มีแต่ลงให้ซื้อ
ค่ะก็ลงอยู่
มักแรงหลายเจ็ดห้า พออยากให้วงถึงสองวงพู้นแหล้ว
อืม
<laughs> เอาสองวงเลยเดี๋ยวนี้
อ่า เอฟ ซี เห็นแตกต่างเดี๋ยวคอมเมนต์มาด้วยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์มา
แม่นแม่น
เอฟ ซี
ความคิดที่จะตั้งเนาะ
ค่ะ
ธรรมดาก็สิบอกว่าตามผู้ฝันหรอวะแต่ก็มีอาหารนี่ดอกวงมาให้อยู่เนาะ
ค่ะ
แม่น แม่น
ค่ะ
เออได้ยินได้ฟังอยู่ว่าพอลี่มักหาเจ็ดเจ็ดหากะเสือเอาเนาะ อืม
ผู้ใดตีแม่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ
มันคืออยู่เดะ มันนี่เป็นตามจำนวนคือฝันหว่างหนึ่งอะนะ
จำนวนอยู่แต่ว่า
เออจำนวนห้านั่นล่ะนี่เด้ก็มี
พระเอกมันน่ะแหม่พระเอกแหม่
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ห้า
เราต้องหาใส่
อ่า
แต่ว่าหามีแท้
เออหมอรวยนะว่ามันต้องเอาพระเอกใส่กุ้งกุ้งกับไก่เนี่ยมันสองอันแล้วเด้อเก้าละแห้งๆว่า
อืมหาหาเก้าแล้วเนาะ
เออเข้าสองตัวเด้อมันต้องเป็นเก้ามันต้องมีเก้าเป็นตัวพระเอก
แต่ว่าเก้าก็ต้องมี เจ็ดก็ต้องมี แต่ว่าเราสิเรียงจั่งใดนะ
อ่า
คิดว่า
อืม
แต่เรื่องหมอรวยนี่น้อยโดนแล้วเนาะไม่ตีเนาะ
น้อยก็มีอยู่เด้มีเด้ลงให้
เออ
อืม
สิบเก้าเด้ก็มา
เออเพราะว่าตัวเดียวเป็นท่าก็ไม่ตุ้ยเนี่ยไก่น้อยงูน้อยทากน้อยมีหนึ่งหลดเนาะ
อันว่ามีน้อยๆไหมมันเป็นหนึ่ง
อืม
อ่า
อยู่เด้
อืม เอา เขาไปอยากคัดเพิ่น <laughs> เขาก็ตามพอลี่ล่ะ
ก็ตัวกันให้อยู่สิบเก้านี่มีหนึ่ง
เออ แม่นหมอรวยเดี๋ยวห้อยนำเลยแล้ว ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าเลย
นี่ ห้าหนึ่งเก้า
ฮ้วย สิหาลอตเตอรี่ไว้พร้อมเดะนี่
อืม
มันนี่ไปเสียดาย เฮ็ด เสียดายหว่างหนึ่งบ่ได้ซื้อไว้
เออฟันแรกเนาะ
แนวฝัน แม่น
ฟันแรกพอลี่แม่นนี่เด้อนะครับ เอฟ ซี ผู้ใดคนก็มักอยู่ฟันแรกพอลี่
อืม
เสียแต่ว่าบ่ได้ย้ำเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เอานะครับ
ฮ้วย ลอตเตอรี่มาเดี๋ยวนี้ก็สิเอาเดี๋ยวนี้แหล้ว
พยายามเอาว่าไงถ้าเขาพยายามเน้นฟันแรกเนาะ
ค่ะฟันแรกมันแม่นอยู่
สุดโค้งสุดท้ายก็ฟันแรกย้ำคนทีหนึ่ง
แม่นอยู่เนาะมันเข้า
พอลี่จำไว้เด้ออย่าลืม อย่าลืมเลี้ยงเด้อหาเดี๋ยวมาได้
เพราะว่าเพราะว่าเลขออกปุ๊บฝันปั๊บมันโดน เอฟ ซี ก็ลืมเนาะ
อืมลืมเขาก็ลืมผู้เขาให้เขาก็ลืมทั่วพัน
แม่น แต่เราก็ยังลืม
แต่พอมาตาย
คือแม่
พอฮอดมื้อสิย้ำ
คือแม่ลุยไหม
ค่ะ
ที่ฝันว่าได้อายุร้อย ยี่สิบปีไหม
ร้อยสองปี
เออร้อยสองปีบอกเลขอายุพันหกสิบสามปีไหม
ค่ะ
เขาก็ลืมยาใหม่คือกันนั่นแหละลักษณะเดียวกัน
ศูนย์สองมาออกของลาวเลย
เออนั่นแหละมันเป็นลักษณะนี่แหละโดนโดนไปมันก็ลืมเนาะ
อันอันนี้ฝันต่องวดมันก็สิลืมเนาะเลขออกปุ๊บฝันปั๊บนี่เพราะว่าเลขที่ออก
อืมอืม เออ
ตั้งแต่ผู้สิย้ำก็ยังจำความฝันเจ้าของบ่ได้จักเที่ย
พี่น้องก็จดไว้ เออแม่จนผู้ที่ท่วงก็ลืมความฝันหมดแล้ว
ได้คิดพ้ออยู่คราวหนึ่งพู้นแหม
เออเออ
ใครอยู่จำความฝันเจ้าของได้อยู่เนาะ
คิดหา
อ่านะครับพี่น้องก็ลองตีซอยหน่อยเด้อผู้ตีแกงตีแม่นเนาะ
ค่ะ
อ่าก็มีอาจารย์ผู้ตีแม่นเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาเลยอยู่
ที่ผู้ตีแม่น
ค่ะ
อ่าก็คอมเมนต์มาเรือโทรหามาเลยก็ได้เนาะตี
ก็มี
ค่ะ
ซอยกันเนี่ย เพื่อจะได้แม่นๆเนาะนะครับ อืม
อ่า เบิ่งดูของหมอรวยกับนั่นเพิ่นสิคอมเมนต์มาว่าเพิ่นมักตัวใดนั่นนะ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ มีอาจารย์คนหนึ่งที่เพิ่นโทรมาหาเลยเดี๋ยวเราตีซอยตลอด
เพิ่นมักค่ะ
อ่าคอมเมนต์ออกมาตีซอยมาเลยเด้อนะ
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงในคอมเมนต์ในแต่คอมเมนต์เนาะว่าอาจารย์คนตีแม่นเนี่ยเพิ่นตีตัวใดพอลี่ตีตัวใดมาเลยตีตัวใด
ค่ะ
สิลงในคอมเมนต์ต่างหากให้นะครับ
อืม
ใส่การเบิ่งสามคนเพื่อสิแม่นเนาะกัน <laughs> เอาวัดกันวันนี้ล่ะ
ได้สิตีแม่นน่ะ
อ่า อาแต่ว่าเอาตามผู้ฟันนะครับพอลี่นี่แหละ นะครับพอลี่กับตีนะครับเอาแม่ตุ้ย เจ้าสรุปภาษาไทย
สรุปภาษาไทย <laughs> บ่เว้าแบบมื้อนั้น
คิดยากแล้วแม่ตุ้ย
บ่ก็เว้าธรรมดา
เอาไทยเนี่ยเขาเจ้าอยากได้ไทยไหมเขาเจ้าฟังบ่รู้เรื่อง
บ่ เว้าแล้วเพิ่นหัวจนเหี่ยวแตกเนาะ <laughs> สรุปภาษาไทยก็พอลี่เพิ่นฝันต่องวดเนาะค่ะฝันแรกเพิ่น เพิ่นฝันเห็นไก่ ไก่น้อยแหม <laughs> แม่กับลูกบ่
เออ
เพิ่นฝันว่าไก่
แม่มันจับ เอาเหยื่อมาให้ลูก
ฝันเห็นไก่แม่
เอาพอลี่สรุปสั้นๆนะพอลี่
แม่กับลูก เอาสรุปสั้นๆค่ะ
แม่นเอาไก่เอาเหยื่อมาให้ลูก ลูกมันมีอยู่ห้าตัว บัดเอามาผัดเป็นข้าวเปลือก พอเป็นข้าวเปลือกแล้ว ลูกจิกแล้วก็วาง จิกแล้วก็วางว่ามันกินบ่ได้ มันเป็นไก่น้อย ไก่น้อยปกติมันก็ต้องกินพวก ข้าวที่สีแล้วหรือว่าข้าวปลาย บัดพอจิกไปจิกมาพอเป็นกุ้งมันจั่งได้กินได้ ก็เลยคิดว่ามันจั่งใดก็สิแม่นเลขที่ตีไว้นี่ล่ะ
อืม
กับหมอรวยนี่ล่ะ
เอานะครับเจ็ดห้าเก้าเนาะตัดเลยเจ็ดห้าห้าเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สิบเก้าตัวกันใกล้หน่อยเนาะ
ค่ะ
หาโจกๆมันมานะทั้งข้อฟังข้อฝันพอลี่เด้อนะครับในวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณพอลี่หลายๆที่สรุปเป็นภาษาไทยให้
ค่ะ
<laughs> อ่าโจกๆกันมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ